เริ่มเลยก็ได้ วันนี้จะพาไปหาหรมค่ะ โดยที่หรมเนี่ยค่ะ เป็นชื่อย่อของคำว่าตัวหารร่วมที่มากที่สุดค่ะ เรากำลังหาอะไร ตอนนี้จากเลขที่เราเคยหาเลขเดียวใช่ไหมคะ ตอนนี้มันจะมีอย่างน้อยเนี่ยสองเลขแล้ว และสิ่งที่เราต้องหาก็คือเลขที่สามารถหารได้ทั้งสองจำนวนเนี่ยได้ลงตัวค่ะ เขาก็เลยจะเรียกว่าเป็นตัวหารร่วมหรือตัวประกอบร่วมนั่นเอง งงไหม สรุปอีกรอบนึงค่ะ หรมคือจำนวนนับที่มากที่สุดที่สามารถหารจำนวนสองจำนวนได้ลงตัวค่ะ โดยคำว่ามคือมากเนาะ เพราะฉะนั้นต้องหลังจากที่เราหาตัวหารร่วมมาได้แล้วค่ะ ตัวหารร่วมก็คือย้ำอีกรอบวันนี้เหมือนครูพูดวน ตัวหารร่วมก็คือตัวเลขที่สามารถหารจำนวนทุกจำนวนนะคะ ได้แล้วได้อย่างลงตัว มันอาจจะมีมากกว่าหนึ่งจำนวน แต่หรมเนี่ยต้องเลือกเป็นจำนวนที่มากที่สุด โดยการหาหรมนะคะ วันนี้จะนำเสนอทั้งหมดสามวิธีด้วยกัน วิธีแรกคือการใช้วิธีการหาตัวประกอบ วิธีที่สองคือใช้การแยกตัวประกอบ และวิธีที่สามคือใช้วิธีการหารค่ะ ไปดูตัวอย่างเนาะ การหาตัวประกอบจงหาหรมค่ะ ของเลขแปด สิบ แล้วก็ยี่สิบหก โดยใช้วิธีการหาตัวประกอบนะคะเริ่มแรกเลยเราก็ไปหาตัวประกอบของแปดค่ะ ตัวประกอบอย่าลืมคอนเซ็ปต์ก็คือเลขทุกเลขที่สามารถหารแปดได้อย่างลงตัวนะคะ ซึ่งหามาแล้วก็จะมีหนึ่ง สอง สี่ แล้วก็แปดนะคะ ต่อไปตัวที่สองค่ะ เราก็ต้องไล่หาแบบนี้ให้กับทุกเลขเลยนะคะ ตัวประกอบของสิบมีอะไรบ้าง ก็คือเลขทุกตัวที่หารสิบได้ลงตัว ก็จะมีหนึ่งมีสองมีห้าแล้วก็มีสิบนะคะ ต่อไปตัวประกอบของยี่สิบหกได้แก่อะไรบ้าง ก็จะมีหนึ่ง สอง สิบสาม แล้วก็ยี่สิบหก ทีนี้ค่ะ สิ่งแรกที่เราต้องหาเลยก็คือตัวประกอบร่วม ตัวประกอบร่วมของทั้งสามตัวนี้คืออะไร เขามีเลขอะไรเหมือนกันบ้าง ตัวแรกเลยก็คือเลขหนึ่ง ตัวที่สองก็คือสอง ตัวอื่นมีอีกไหมคะ ไม่มีแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ตัวประกอบร่วมของแปด สิบ และยี่สิบหก ก็คือหนึ่งและสอง แต่โจทย์ต้องการตัวประกอบร่วมที่มากที่สุด มากที่สุดระหว่างหนึ่งกับสองตัวไหนมากกว่า ก็คือสองนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นหรมของแปด สิบ และยี่สิบหก ก็คือเลขสองค่ะ ง่ายไหม วิธีแรกจบแล้ว ใช้วิธีการหาตัวประกอบ ไปดูตัวอย่างกันค่ะ <coughs> เรื่องมาข้อหนึ่งละกัน จงหาตัวประกอบไม่ใช่พูดผิด จงหาหรมของสิบห้าและสี่สิบห้า โดยใช้วิธีการหาตัวประกอบ ปะเริ่มเลย เราก็ต้องไปหาค่ะว่าสิบห้าเนี่ยมีอะไรหารเขาได้ลงตัวบ้าง หนึ่งกับสิบห้า หนึ่งคูณสิบห้าได้ห้าเนาะ เราไปเป็นคู่แบบนี้เลย สาม สองไม่ได้เพราะเป็นเลขคี่ก็ไปสามเลย สามคูณกับห้าค่ะ มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นค่ะ เอ่อ ตัวประกอบของสิบห้าได้แก่หนึ่ง สาม ห้า แล้วก็สิบห้าค่ะ เสร็จแล้วหนึ่ง ต่อไปไปสี่สิบห้าบ้าง ตัวประกอบของสี่สิบห้ามีอะไรบ้าง หนึ่งแน่ๆแล้ว หนึ่งคูณกับสี่สิบห้าอ่ะ แม่สองไม่ได้ แม่สามได้ไหมคะ ลองดูนะ ถ้าท่องสูตรคูณไม่ได้แล้วก็ตั้งหารได้เลยค่ะ สาม หนึ่ง เหลือเศษ หนึ่งกลายเป็นสิบห้าก็จะเป็นสาม ห้า สิบห้า แสดงว่าสามหารได้ลงตัวนะคะ ก็จะเป็นสามที่จับคู่กับสิบห้าค่ะ ต่อไปแม่สี่ได้ไหม สี่ไม่ลงตัว แม่ห้าได้ไหม ห้าได้อยู่แล้วเนาะ แม่ห้าเวลาท่องสูตรคูณมันจะลงท้ายด้วยศูนย์หรือไม่ก็ห้า เพราะฉะนั้นอันเนี้ยห้าได้ค่ะ ห้าอะไรได้สี่สิบห้า ห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าได้เก้านะคะ หกได้ไหม หกหกสามหกหกเจ็ดสี่สองไม่ได้ค่ะ เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าไม่ได้ค่ะ แปดแปดแปดห้าสี่สิบไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นจบที่ตรงนี้เลยค่ะ เขาวนกลับมาแล้ว ห้าจับคู่กับเก้า สามจับคู่กับสิบห้า แล้วก็สี่สิบห้าจับคู่กับหนึ่งนะคะ ทีนี้เราก็ดูเลยว่าแล้วตัวประกอบร่วม เอาตัวแรกก่อนนะคะ ตัวประกอบร่วมก่อน มีอะไรบ้างที่เขามีเหมือนกัน เลขแรกเลยก็คือหนึ่ง เลขที่สอง สาม แล้วก็ห้าหมดยังยังค่ะ มีนี่อีก เพราะฉะนั้นตัวประกอบร่วมของสิบห้าและสี่สิบห้าจะได้แก่หนึ่ง สาม ห้า และสิบห้าค่ะ รอบนี้ค่ะ ถ้าเป็นหรมล่ะ ตัวประกอบร่วมที่มากที่สุด ในบรรดาหนึ่ง สาม ห้า และสิบห้า เลขที่มากที่สุดก็คือเลขสิบห้าค่ะ ทันไหมง่ายปะตอบแล้วค่ะ การหาหรมโดยวิธีการหาตัวประกอบนะคะ อ่ะไปต่อวิธีที่สองค่ะ เราจะใช้วิธีการแยกตัวประกอบ มาดูกัน ตัวประกอบของเอาเอาเลขเหมือนเดิม เลขใกล้เคียงเดิมค่ะ มีแปด มีสิบสอง แล้วก็ยี่สิบแปด เราก็ต้องทำการแยกตัวประกอบให้ได้ก่อน แยกตัวประกอบของแปดออกมาจะได้เป็นสองคูณสองคูณสอง แยกตัวประกอบของสิบสองออกมาจะได้เป็น อ่ะครูแยกแบบนี้ก็ได้หกคูณสอง ก็จะเป็นสองคูณสาม เพราะฉะนั้นแยกตัวประกอบของสิบสองออกมาจะได้เป็นสองคูณสองคูณสามนะคะ ตามนี้สองคูณสองคูณสาม ต่อไปยี่สิบแปด แยกตัวประกอบออกมาได้เท่าไหร่ อ่ะเขียนใหม่ก็ได้ เออเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่อ่ะเอาเจ็ดกับสี่แล้วกัน เสร็จปุ๊บเจ็ดเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว เท่ากับโอเค แต่สี่ยังค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องแยกสี่ออกมาอีกก็จะเป็นสอง สอง เพราะฉะนั้นถ้าแยกตัวประกอบของยี่สิบแปดออกมาก็เลยจะได้เป็นเจ็ดคูณสองคูณสองนะคะ หรือสองคูณสองคูณเจ็ดนั่นเอง หรมก็เหมือนเดิมค่ะ ดูว่าเขามีอะไรที่เหมือนกันนะคะ ตัวแรกก็คือสอง แล้วก็มีอันนี้สอง หมดยังคะ หมดแล้วเรียบร้อยเนาะ เพราะข้างหลังมีสอง มีสาม มีเจ็ด ไม่ได้มีเหมือนกัน มีไม่เหมือนกันก็คือใช้ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นค่ะ เราก็จะเอาตัวเลขเนี้ยค่ะมาใช้ ดังนั้นหรมของแปด สิบสอง แล้วก็ยี่สิบแปด ก็เลยจะได้เป็นสองที่คูณกับสอง หรือมีค่าออกมาเป็นเท่าไหร่ สี่ นั่นเองนะคะ อันนี้คือวิธีการแยกตัวประกอบเนาะ ไปลองดูแบบฝึกหัดกันค่ะ สวัสดีค่ะ สิบสอง และสามสิบหกค่ะ จงหาหรมของสิบสองและสามสิบหกค่ะ โดยใช้วิธีการแยกตัวประกอบ เวลาอยู่ในห้องเรียนหรือเวลาทำข้อสอบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็ต้องดูดีๆนะว่าเขาต้องการให้เราใช้วิธีไหนนะคะ อันนี้ใช้เป็นวิธีการแยกตัวประกอบค่ะ เริ่มที่สิบสองก่อนเลย แยกตัวประกอบของสิบสองไปแยกข้างนอกได้เลยนะคะ สิบสองแยกออกมาเป็นอ่ะสองคูณหกแล้วกัน สองคูณหกเป็นสิบสอง สองเป็นจำนวนเฉพาะแล้วเรียบร้อยช่างเขา แต่ตัวที่ยังไม่ใช่คือเลขหกถูกไหม เพราะฉะนั้นต้องทำการแยกหกออกมาอีก แยกหกออกมาก็เลยจะได้เป็นสองที่คูณกับสามกลายเป็นหก จำนวนเฉพาะหมดแล้วทุกตัวถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นสิบสองแยกตัวประกอบออกมาจะได้เป็นสองคูณสองคูณกับสามเรียบร้อย ต่อไปเป็นสามสิบหกบ้าง สามสิบหกแยกตัวประกอบออกมาเป็นเท่าไหร่อ่ะไปตรงนู้นแล้วกัน อืมเลขคุ้นๆเหมือนเดิมเลยแล้วกัน เอาเป็นหกไม่เอาวิธีใหม่ดีกว่ากูแยกเป็นสองกับสองอะไรได้สามสิบหกคะ อ่ะเราก็สามสิบหกตั้งแล้วหารด้วยสองอ่ะสองหารสามได้หนึ่งเหลือเศษหนึ่งกลายเป็นสิบหก สองอะไรได้สิบหก สองแปดสิบหก เพราะฉะนั้นก็เลยจะได้เป็นสามสิบหกเกิดมาจากสองที่คูณกับสิบแปดแบบนี้นะคะ เสร็จปุ๊บสองเนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะแน่นอน แต่สิบแปดยังไม่ใช่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องแยกสิบแปดออกมาค่ะ สิบแปดอ่ะแยกออกมาเป็นสองคูณกับเก้าแล้วกัน สองเนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะแล้วเรียบร้อย แต่เก้ายังไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำไม แยกเก้าออกมาอีกก็จะได้เป็นสามคูณกับสามค่ะ เราเอาเฉพาะจำนวนเฉพาะนะคะ เพราะฉะนั้นสามสิบหกจึงแยกออกมาจะได้เป็นสองคูณสองคูณสามแล้วก็คูณด้วยสามทันไหม เสร็จปุ๊บค่ะ เขาก็เลยอยากให้หาหรม หรมของ สิบสอง และ สามสิบหก จะได้เท่ากับอะไรบ้าง ก็ไปดูว่าเขามีอะไรที่เหมือนกัน ตัวแรกเลยมีสองค่ะ อีกอันหนึ่ง สองค่ะ มีอะไรอีก สามค่ะ หมดยัง หมดแล้ว หมดแล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าตัวข้างบนมันหมดแล้ว แต่ตัวข้างล่างมันเหลือ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เท่ากับเขาไม่ได้มีร่วมกัน เพราะฉะนั้นเราไม่เอา เราต้องเอาที่ทุกตัวมีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เลยจะได้เป็น สองคูณสองคูณสาม คำตอบออกมาเป็น สองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณสามเป็น สิบสอง หรมของ สิบสอง และ สามสิบหก เท่ากับ สิบสอง ค่ะ ง่ายไหม เรียบร้อยค่ะ นี่คือการหาหรมโดยการใช้วิธีแยกตัวประกอบค่ะ และวิธีสุดท้ายค่ะ เป็นวิธีที่ส่วนใหญ่นิยมใช้ที่สุด เพราะว่ามันง่ายที่สุดนะคะ ก็คือวิธีการหารนั่นเอง แต่ว่าเอาจริงๆมันแล้วแต่คนถนัดเนาะ จริงๆคุณจะถนัดวิธีการแยกตัวประกอบมากกว่า สนุกไปอีกแบบ อ่ะทีนี้ค่ะ ไปใช้วิธีการหารบ้าง ของ เก้า ยี่สิบเจ็ด และ สามสิบหก ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ต้องหาตัวเลขที่หารได้ลงตัวทั้งสามจำนวนนะคะ เอาออกก่อน เอาออกก่อน สมมติว่าไม่เห็น เราก็ต้องหาค่ะ เลขอะไรที่หาร เก้า หาร ยี่สิบเจ็ด และหาร สามสิบหก ได้ เลขสามค่ะ สามอะไรได้เก้า สาม สาม เก้า สามอะไรได้ยี่สิบเจ็ด สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด สามอะไรได้สามสิบหก คำตอบเป็นสิบสอง หารได้ลงตัวด้วย และหารได้ทุกตัว คอนเซ็ปต์ของหรมคือต้องทุกตัวนะคะ เสร็จปุ๊บ สาม เก้า สิบสอง มีอะไรไหมที่สามารถหาร สาม เก้า และ สิบสอง ได้อีก ก็คือเลขสามค่ะ สามอะไรได้สาม หนึ่ง สามอะไรได้เก้า สาม สามอะไรได้สิบสอง คำตอบเป็นสี่ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะได้เป็น หนึ่ง สาม สี่ ซึ่งตอนนี้มันมีจำนวนเฉพาะปรากฏขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ก็คือสาม แล้วมันก็มีหนึ่งด้วย แสดงว่าจบสมบูรณ์แล้วเรียบร้อยนะคะ ในกรณีของหรมนะ ทีนี้แล้วหรมเออแล้วหรมของ เก้า ยี่สิบเจ็ด สามสิบหก เนี่ย โดยวิธีการหารได้มาจากไหน ได้มาจากตรงนี้ค่ะ เลขข้างหน้า เลขที่เอาไปใช้หารนะคะ จับสามมา แล้วคูณกันกับสามอีกตัวค่ะ คำตอบจึงออกมาเป็น เก้า ค่ะ ดังนั้นหรมของ เก้า ยี่สิบเจ็ด และ สามสิบหก ก็คือ เก้า นั่นเองนะคะ ไปดูตัวอย่างกัน สี่สิบแปด หกสิบ และ เก้าสิบหก กันค่ะ สี่สิบแปด หกสิบ และ เก้าสิบหก ตอนนี้มีเลขสามตัวแล้วค่ะ ถ้าเราจะหาเลขมาหารเนี่ย แปลว่าเราต้องหาเลขที่หารได้เท่าไหร่ ทั้งหมดทั้งสามตัวนะคะ ซึ่งดูแล้วเนี่ยเป็นจำนวนคี่ เขาเรียกว่าจำนวนคู่พูดผิดค่ะ เป็นเลขคู่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้แม่สองได้แหละแน่ๆนะคะ แม่สองไปโลด สองอะไรได้สี่สิบแปด สอง สอง สี่ สอง สี่ แปด สองอะไรได้หกสิบ สอง สาม แล้วก็ศูนย์ สองอะไรได้เก้าสิบหก สอง สี่ แปด เหลือเศษหนึ่ง สอง แปด สิบหกค่ะ ได้มาเป็นยี่สิบสี่ สามสิบ และสี่สิบแปด ใช้แม่อื่นแม่ต่อไปค่ะ แม่อะไรที่สามารถหารยี่สิบสี่ สามสิบ แล้วก็สี่สิบแปด ได้อีกค่ะ จะสองก็ได้เนาะ เปลี่ยนบ้างละกัน สองก็ได้ค่ะ สามก็ได้ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม แปด ยี่สิบสี่ สามอะไรได้สามสิบ ก็คือสิบ สามอะไรได้สี่สิบแปด สาม หนึ่ง สาม เหลือเศษหนึ่ง กลายเป็นสิบแปด สามอะไรได้สิบแปด สาม หก สิบแปด ตอนนี้เราจะเหลือเป็นแปด สิบ แล้วก็สิบหก หาเลขที่สามารถหารแปด สิบ และสิบหก ได้อย่างลงตัวค่ะ ไปแม่สองโหลด สองอะไรได้แปด สอง สี่ สองอะไรได้สิบ สอง ห้า สองอะไรได้สิบหก สอง แปด สิบหก ตอนนี้มีสี่ มีห้า มีแปดค่ะ เจอจำนวนเฉพาะแล้วเรียบร้อย หารต่ออีกได้ไหม ก็ต้องดูว่าถ้าตอนนี้ถ้าที่มันเป็นจำนวนเฉพาะแปลว่ามีแค่ตัวมันเองที่หารได้ถูกป่ะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าห้าเนี่ยหารตัวเองได้ลงตัวแน่นอนอยู่แล้ว แต่ห้าจะหารสี่ได้ปะไม่ได้ ห้าจะหารแปดได้ปะไม่ได้ เพราะฉะนั้นเท่ากับไม่มีอะไรแล้วที่สามารถหารได้ใช่ไหมคะ เราก็เลยจะจบที่ตรงนี้เลยค่ะ ดังนั้นสรุปแล้ว หรมของ สี่สิบแปด หกสิบ และ เก้าสิบหก ก็คือเอามาจากไหนนะ เอามาจากตัวที่หานั่นเองค่ะ ก็จะเท่ากับ สองคูณสองคูณสามค่ะ สองคูณสองคูณสามคำตอบออกมาเลยเป็น สองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณสามเป็น สิบสองค่ะ หรมหรือตัวหารร่วมที่มากที่สุดของ สี่สิบแปด หกสิบ และ เก้าสิบหก ก็คือเลข สิบสอง ค่ะ จบแล้วง่ายไหม นี่คือวิธีการหาหรมทั้งสามวิธีค่ะ หรมก็คือตัวหารร่วมที่มากที่สุดของแต่ละเลขนะคะ ไม่ใช่ พูดผิด หรมคือตัวหารร่วมมาก ตัวหารร่วมที่มากที่สุดของเลขทั้งหมดนะคะ อืม เอ่อ โดยแยกออกเป็นทั้งหมด สาม วิธีด้วยกัน วิธีแรกก็คือการหาตัวประกอบ วิธีที่สองก็คือแยกตัวประกอบ และวิธีสุดท้ายก็คือการใช้วิธีการหานั่นเองนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ครั้งหน้ามาเจอกันใหม่ น่าจะเป็นในหัวข้อของครนแล้วค่ะ แล้วก็จะจบที่โจทย์ปัญหานะคะ ถ้ามี ถ้ามีเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้ามี วันนี้เป็นอะไรเนี่ย ถ้ามีคำถามหรือข้อสงสัยเนี่ย สามารถสอบถามมาได้ตลอดเลยนะคะ inbox หลังไมค์ หรือว่าส่งไลน์ก็ได้ หรือว่าจะส่งเป็นข้อความก็ได้ค่ะ หรือว่าจะโพสต์เป็นข้อความท้ายคลิปนี้ก็ได้นะคะ คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็แยกย้ายค่ะ See you again next week นะคะ แล้วก็ฝากติดตามวิดีโอใหม่ๆของครูตุ๊กด้วยนะคะ จะมีอัปโหลดให้เรื่อยๆนะ หลากหลายวิชากันไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีมากๆค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆและสวัสดีค่ะ วันนี้มันเพี้ยนจริงๆนะเนี่ย บ๊ายบายค่ะ